สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันครับพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็นะครับมาที่รายการแรกกันเลยนะครับ วันนี้ผมมีรูปหล่อบูชานะครับ หลวงพ่อกวยห้านิ้วปีหกเจ็ดครับเข้ามาแบ่งปันพี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับอ่าหลวงพ่อครับอ่านั่งนะครับขัดสมาธินะครับอ่าเป็นฉากครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ ปีหกเจ็ดรุ่นศิษย์มีหลักนะครับ ศิษย์มีหลักปีหกเจ็ดนะครับใต้ฐานอุดมวลสารเก่าครับและรุ่นนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยครับเป็นรูปหล่อบูชาขึ้นหิ้งนะครับอ่าราคาบูชานะครับออกวัดนะครับในราคานะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมมาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยแล้วกันนะครับ เปิดให้ในราคานะครับ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ผมรวมส่งแล้วก็ประกันนะครับอ่าประกันแตกพร้อมเคลมให้ใหม่นะครับก็เป็นประกันของ อี เอ็ม เอส นะครับราคานี้บวกนะครับรวมส่งฟรีให้แล้วนะครับผมอ่าราคาบางๆไปเลยนะครับรูปหล่อห้านิ้วปีหกเจ็ดนะครับรุ่นล่าสุดณตอนนี้นะครับรายการต่อมานะครับเม็ดกระดุมงอนะครับหลวงพ่อกวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเม็ดกระดุมงอรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับณตอนนี้นะครับที่มีการจัดสร้างครับอ่าเป็นนะครับเม็ดกระดุมที่เป็นนะครับเนื้องอนะครับอ่าเม็ดกระดุมรุ่นนี้นะครับอ่ารุ่นสิทธิ์มีหลักด้านหลังเป็นหลังยันเถาะนะครับด้านหลังเป็นหลังยันเถาะครับคุ้มกันภัยดีนะครับโชคลาภป้องกันภัยดีครับเด็กนะครับกำลังคล้องดีเลยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะขนาดนะครับไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับอ่ามีต่อโคชัดเจนรันเลขกำกับหกหนึ่งแปดนะครับเลขสวยนะครับวัดโคสิตารามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรุ่นนี้นะครับผมมาเฉลี่ยแบ่งปันให้แล้วกันนะพี่นะออกวัด หนึ่งพัน บาทนะครับเอาไปองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับราคานี้มาเฉลี่ยให้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่นะครับไปกราบหลวงพ่อท่านนะครับก็สามารถแวะไปบูชาหน้าตู้วัตถุมงคลได้นะครับที่วัดณตอนนี้ก็ยังมีนะครับ หนึ่งพัน บาทราคานี้นะครับแบ่งปันที่บ้านไกลครับส่งให้ฟรีประกันแท้ให้นะครับรายการต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังพระพุทธนิยมสุดนะครับอ่าหลังพระพุทธนิยมสุดของปีหกห้าผมเหลือหนึ่งแอคสุดท้ายแล้วนะครับเหลือหนึ่งแอคสุดท้ายแล้วครับหลังพระพุทธนะครับรุ่นนี้นะครับสุดยอดประสบการณ์นะครับรุ่นนี้นะว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับอ่าอีกหนึ่งรูปนะครับที่น่าบูชาเลยครับแล้วก็รูปบานนี้เขาจะแกะมาจากรูปเต็มองค์นะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังเขาจะเป็นรูปพุทธซ้อนนะครับอ่าหลวงพ่อโตในวิหารนะครับผมเปิดให้บานละสี่ร้อยบาทนะครับบานละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมาครับรูปถ่ายครับอ่าหลวงพ่อกวยบิณฑบาตปีหกห้านะครับรุ่นศิษย์มีครูนะครับฉากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากครับที่ถือว่านะครับสื่อความหมายว่ามีกินมีใช้ครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับสวยพี่นะบานนี้เอาไปบานละสามร้อยบาทนะครับบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมารูปถ่ายนั่งพับเพียบปีหกห้าครับ อ่าบานนี้ก็เปิดให้บานละสามร้อยบาทนะพี่นะ ด้านหลังยันครูนะครับปีหกห้าร้อนแรงนะครับ รายการต่อมาครับรูปถ่ายปีหกสองนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีหกสองหลังตะวันใช้แทนห้าแปดได้ลายน้ำเดียวกันครับอ่าหลังยันนะชาลีติครับยันโชคลาภนะครับยันดวงแก้วพระศิวลีปีหกสองนะครับแท้ดูง่ายนะครับด้านข้างมีเม็ดสีสีเขียว นะครับเหมือนปีห้าแปดเป๊ะเลยครับลายน้ำนะครับลายน้ำเฉียงชัดเจนนะครับอ่ารับประกันแท้สากลครับทุกกรณีนะครับผมแบ่งปันให้บานละสี่ร้อยบาทครับบานนี้นะพี่นะอ่ารายการต่อมาเลยนะครับรูปครึ่งองค์ยันคู่หลังตะวันครับอ่ารูปครึ่งองค์ยันคู่หลังตะวันปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมแบ่งให้บานละสองร้อยบาทนะพี่นะอ่ารูปฉากสีนะครับนะว่าเป็นรูปที่ถือว่าย้อนยุคมาจากปีหกสามนะครับ หลังแผ่นยันไตรสรณคมครับบานละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเก็บได้เก็บนะพี่นะราคาแบ่งปันให้เลยนะครับ รายการต่อมาครับ รูปถ่ายนะครับหลังตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับแบบนี้ครับงอทอนอนะครับสวยเลยครับพี่นะรูปหลังตะกรุดนะครับยันคู่ฉากสีนับว่าเป็นรุ่นแรกที่มีการจัดสร้างย้อนยุคนะครับรูปบานเล็กที่สุดที่วัดโคสิตารามได้จัดสร้างเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ย้อนยุคนะครับปีหนึ่งสองปีหนึ่งห้าและปีสองหนึ่งนะครับ อ่าสวยเลยครับ อ่าผมแบ่งปันให้บานละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรูปหลังตะกรุดปีหกเจ็ดนะครับ อ่าหลังตะกรุดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่นะมียอดมาแบ่งปันไม่มากครับ อ่ารายการต่อมาครับ อ่าเหรียญนะครับอ่ารูปหล่อเบ้าทุบนะครับหลวงปู่คีบนะครับอ่าวัดป่าสุทธาวาสนะครับเนื้อนะครับอ่าเนื้อพิเศษครับอ่าเนื้อ สามเค สามกษัตริย์นะครับ อ่าเนื้อสามกษัตริย์นะครับรุ่นแรกของหลวงปู่คีบท่านนะครับปีหกสองครับแล้วก็รุ่นนี้สร้างน้อยด้วยครับผมแยกมาจากชุดกรรมการนะพี่นะผมเฉลี่ยให้เลยแล้วกันนะครับ ราคาบูชานะครับถ้าเป็นชุดกรรมการแยกชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเฉลี่ยให้แล้วกันนะครับพี่นะ ราคาบวกบางๆไปเลยนะครับ เปิดให้องค์ละเจ็ดร้อยบาทครับราคานี้เป็นราคาเฉลี่ยให้นะครับองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับอ่าเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่าหลวงปู่คีบนะครับเนื้อทองแดงนะครับสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผมเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับองค์นี้แบ่งให้นะครับในราคาห้าร้อยบาทนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับ อ่าก้นช่อนะครับปีห้าหกหลอมในงานวันพระอ่าหลอมพระประธานนะครับอ่าหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับรุ่นนี้นะพี่นะอ่าเป็นนะครับรูปหล่อโบราณก้นชอนะพี่นะก้นช่อนะครับอ่าผมแบ่งให้ครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่ามียอดมาแบ่งปันแค่หนึ่งองค์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ รายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปีหกห้าครับรุ่นศิษย์มีครูปีหกห้าครับนับว่าเป็นนะครับอีกหนึ่งรุ่นครับที่ถือว่านะครับร้อนแรงครับอ่ารุ่นศิษย์มีครูปีหกห้าครับลมดำนะพี่นะเหรียญลมดำนะครับหลังยันไตสรณคมนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันไตสรณคมปีหกห้าครับ ผิวสวยครับองค์นี้ผิวลุงนะพี่นะผิวลุงเลยครับ อ่าผิวลุงสวยนะพี่นะหลังยันไตสรณคมปีหกห้าครับอ่าต่อโค้ดชัดเจนครับแท้ดูง่ายครับรุ่นนี้นะพี่นะ อ่าเป็นรุ่นยอดนิยมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าแกะบล็อกได้สวยนะครับอ่าผมเปิดให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทเลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับมีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะครับปีหกห้าครับอ่ามีกล่องเดิมครบนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปีหกห้ารุ่นศิษย์มีครูเนื้อลมดำนะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าร้อนแรงเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาเหรียญปีหกหกกันบ้างครับบล็อกผดนะพี่นะ เหรียญลมดำปีหกหกบล็อกผดนะครับอ่าบล็อกเซียนนะครับบล็อกเป็นบล็อกขี้กากนะครับรุ่นนี้นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันไตสรณคมปีหกหกรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับมีกล่องเดิมครบเหมือนกันครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้นะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะพี่นะอ่าองค์ละแปดร้อยบาทเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับ อ่ารายการต่อมาปีหกเจ็ดนะครับ ปีหกเจ็ดองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้เอาไปองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่าปีหกสิบเจ็ดรุ่นศิษย์มีหลักนะครับรุ่นล่าสุดครับอ่าเหรียญลมดำผมได้มาครบเลยครับหกห้า หกหก หกเจ็ดนะครับขาดปีหกหนึ่งนะครับก็จะเป็นครบชุดย้อนยุค นะครับหกหนึ่งห้าหกต่างๆนะครับรายการต่อมาสิงห์มหาอำนาจนะครับสิงห์หลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับปีห้าแปดนะครับเป็นนะครับวัตถุมงคลนะครับที่เป็นนะครับเนื้อนะครับอ่าเนื้อสัตตะนะครับมหาชนวนนะรุ่นนี้นะครับเป็นสิงห์มหาอำนาจของหลวงพ่อวันท่านนะครับอ่าสิงห์มหาอำนาจหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะ อ่าสวยเลยครับรุ่นนี้นะครับ อ่าสิงห์นะครับอ่าเป็นนะครับเนื้อทองชนวนหลอมโบราณนะครับอ่าหล่อนะครับแบบนี้นะครับสวยเลยพี่นะรันเลขหนึ่งสองหก ครับเลขหนึ่งสองหกหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปีห้าแปดนะครับหาได้ยากเลยครับผมเปิดให้องค์ละนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะอ่าองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับราคาเฉลี่ยให้เลยนะครับ รายการต่อมาเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับออกในนามวัดนะครับทรายทองนะครับอ่าทรายทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นเพชรเงินล้านนะครับผิวรุ้งสวยนะครับ อ่าผิวรุ้งสวยนะครับเพชรเงินล้านนะครับหลวงพ่อเงินนะครับย้อนยุคปีหกหนึ่งหลวงพ่อวันนะครับวัดคลองคูนอธิษฐานจิตปลุกเสกครับ อ่าองค์นี้นะครับเอาไปองค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ อ่าต่อโค้ดกำกับชัดเจนครับเป็นโค้ดเพชรนะพี่นะรุ่นเพชรเงินล้านนะครับ อ่ารุ่นเพชรเงินล้านนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ รายการต่อมานะครับ อ่าสายเหนียวจังหวัดอุทัยธานีกันบ้างครับเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่เร่งนะครับและหลวงปู่เคลือบนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับแปดสิบสี่ปีนะครับ อ่าหลวงปู่เล่งท่านนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญสแตมนะครับ เหรียญสแตมรุ่นโภคทรัพย์หลวงปู่เล่งนะครับ อ่าเหรียญสแตมโภคทรัพย์หลวงปู่เล่งนะพี่นะอ่าร้อนแรงเลยครับ พุทธซ้อนหลังหลวงปู่เคลือบครับ เหรียญนี้นะครับอ่าทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยดีนะครับ ผมแบ่งปันให้นะครับ เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ สายเหนียวจังหวัดอุทัยนะครับ หลวงปู่เร่งนะครับศิษย์หลวงปู่เคลือบนะครับ รายการต่อมานะครับเหรียญเสมาหลวงปู่เร่งเหมือนกันครับ รุ่นสุดท้าย เก้าสิบแปด ปี มหามงคลปีประมาณปี ห้าแปดห้าเก้า นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายครับที่ทันหลวงปู่เร่งเสกนะครับ อ่ารุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่เร่งเสกนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ อ่าสวยเลยครับ เหรียญนี้จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรันเลขสองแปดหกเก้านะครับ อ่าด้านหลังเป็นหลังพระปิดตานะครับอ่ามหามงคลครับเก้าสิบแปด ปีนะครับ หลวงปู่เร่งนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ สวยครับ สายเหนียวครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับ รุ่นนี้นะครับ เหรียญเสมาทองแดงหลวงปู่เร่งนะพี่นะเหรียญนี้นะครับ ผมขอเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ราคาเฉลี่ยให้เลยนะครับ เหรียญหลวงปู่เร่งนะครับ สายเหนียวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มหามงคลครับรุ่นนี้นะครับ รายการต่อมาครับ พระปิดตานะครับ หมดหนี้หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ปีสี่ห้านะครับ ปิดตาหมดหนี้เนื้อผงชันมาก เนื้อผงพุทธคุณนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับ หลังยันดวงนะครับ หมดหนี้หมดสินป้องกันภัยนะครับ หนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตานะครับณชาลีติโชคลาภดีนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่ามวลสารเยอะมากครับ ปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ วัดพระขาว เกจิชื่อดังนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ผมแบ่งปันให้นะครับ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ พระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับอ่าทันหลวงปู่ท่านปลุกเสกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ปิดตาหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับ รายการต่อมารูปหล่อเบ้าทุบนะครับ หลวงปู่รอดนะครับ วัดโคกกลมจังหวัดสุรินทร์ปีหกสองนะครับ อ่าผมเฉลี่ยบางๆให้แล้วกันนะครับ ออกวัดก็สองร้อยบาทแล้วนะครับ องค์นี้เอาไปในราคานะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าเนื้อทองแดงลงยาครับ ทองชนวนลงยานะพี่นะ หาได้ยากเลยครับ อุดผงด้วยครับ อ่าแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ มีแค่หนึ่งองค์นะครับ มีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นนะครับ พระพิฆเนศมหาละรวยนะครับ ของนะครับหลวงปู่แสงวัดโพชัยนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ อ่าสวยเลยครับรุ่นนี้นะ ปกติผมเปิดอยู่สามร้อยบาทนะครับ เฉลี่ยให้แล้วกันนะพี่นะ เปิดให้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะ อ่าสวยครับพระพิฆเนศนะครับหลวงปู่แสงวัดโพชัยนะครับผิวลุ้งเลยครับเนื้อชนวนนะพี่นะ อ่าสวยเลยครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับอ่าเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะพี่นะ รายการต่อมาเต่านะครับรุ่นนะครับรวยรวยรวยนะครับอ่าเต่าของหลวงปู่แสงวัดโพชัยเหมือนกันนะครับจังหวัดนครพนมร้อยแปดปีนะครับรุ่นนี้นะเป็นเต่าอุดผงนะครับ เต่าอุดผงนะครับอ่าเดี๋ยวผมนะครับเปิดด้านหลังให้รับชมนะครับเขาจะมีอุดผงด้วยครับเป็นเต่าหนุนดวงนะครับเต่าโพกซับนะครับเต่าเขียวเหนียวซับครับ อ่าเขียวเหนียวซับครับรุ่นนี้ครับ อ่าหลวงปู่แสงวัดโพชัยนะครับอ่ามีอุดผงมวลสารเก่าหลวงปู่แสงครับทันหลวงปู่ท่านเสก ลันเล่กำกับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ อ่าหลวงปู่แสงวัดโพชัยนครพนมนะครับ อ่าสวยเลยครับเต่านะครับเต่าเหนียวซับนะครับอ่าเต่าเหนียวซับครับตั้งบูชาขึ้นหิ้งนะครับอ่าตั้งบูชาหน้าร้านครับเรียกทรัพย์ดีนักแลครับผมแบ่งปันให้นะครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหาได้ยากเลยนะครับพี่นะ อ่ารายการต่อมาขุนแผนนะครับอ่าขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อทอนนะครับอ่าวัดนะครับอ่าวัดท่าพระเจริญพจน์นะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับปีห้าเก้านะครับ อ่าปีห้าเก้าฝังตะกรุดครับเป็นเนื้อพิเศษนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อพิเศษกรรมการนะพี่นะ อ่าหาได้ยากครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ อ่าพิเศษกรรมการนะครับผมเฉลี่ยแบ่งให้ละกันนะครับเปิดให้องค์ละร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่าสวยเลยครับ อ่าหลวงพ่อสุนทรนะครับวัดบ้านมะเกลือนะครับที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ รุ่นนี้นะครับสวยเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนื้อมวลสารเก่านะครับ รายการต่อมาเลยนะครับอ่าพระศิวรีหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับอ่าผมเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับอ่าถ้าหมดแล้วก็หาราคานี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับ ราคาเฉลี่ยให้เลยครับพระศิวลีนะครับหลวงพ่อพระฉิมนะครับพระศิวลีมหาลาภวัดหัวเด่นเป็นพระศิวลีที่หลวงพ่อกวยท่านนะครับได้นะครับเดินธุดงค์นะครับจากวัดบ้านแคครับหรือว่าวัดโคสิตารามณตอนนี้นะครับมาที่วัดหัวเด่นนะครับแล้วก็ท่านก็มีนิมิตนะครับปั้นนะครับหลวงพ่อพระฉิมพระศิวลีมหาลาภไว้ที่วัดหัวเด่นนะครับท่านใดที่ไปกราบหลวงพ่อวิชัยหรือว่าแวะวัดหัวเด่นก็ไปกราบพระศิวลีและก็รูปหล่อเหมือนแล้วก็หลวงพ่อนาคนะครับ หนึ่งพัน ปีได้นะครับท่านศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะ เนื้อทองชนวนนะครับ เนื้อทองชนวนสร้าง หนึ่งพันสองร้อย องค์ครับอุดมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยและก็ผงมหาลาภนะครับ ผมแบ่งให้องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสวยเลยพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อปราณนะครับ สงน้ำนะครับปีห้าห้าครับองค์ละ สองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะเนื้อทองแดงครับ อ่าเนื้อทองแดงหลวงพ่อปราณนะครับอ่าพุทธซ้อนนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับหลวงพ่อเพี้ยนเสกนะครับปีห้าห้าส่งน้ำปีลึกนะครับออกในนามวัดเกินกฐินครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพุทธซ้อนนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหาได้ยากเลยนะพี่นะ อ่าวัตถุมงคลต่อมาเลยนะครับผมได้เนื้องอมาครับ อ่าเหรียญโภคทรัพย์ครับเหรียญเพิ่มทรัพย์หลวงปู่จือนะครับพี่นะ อ่าวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับรุ่นนี้นะครับจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นเหรียญนะครับอ่าเหรียญนี้ก็จะมีนะครับใบลายน้ำด้วยครับออกวัดก็แปดร้อยบาทแล้วครับแล้วก็ณจังหวัดนี้นะครับอ่าณจังหวัดนี้ครับสายหลวงปู่จือท่านนะครับถือว่าร้อนแรงนะครับ อ่าร้อนแรงเลยครับสำหรับเหรียญหกรอบท่านนะครับณตอนนี้มาแรงเลยนะครับ อ่าสักครู่นะพี่นะ ผมมีใบรายการอยู่นะครับ อ่าผมมีใบรายการอยู่นะพี่นะ รุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับอ่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยครับอ่ารุ่นนะครับเพิ่มทรัพย์นะครับอ่าเป็นเนื้อนะครับอ่าเป็นเนื้อ งอครับอ่าเนื้องอลงยานะครับ อ่าเนื้องอลงยานะครับ สักครู่นะครับ อ่ารายการนะครับวัตถุมงคลนะครับสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับราคาบูชาจากนะครับตู้วัดนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับอ่าองค์ละแปดร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้ราคาวัดแล้วกันนะครับเอาไปในราคาครับ แปดร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีครับเหรียญงอนะครับอ่าเหรียญงอนะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์นะครับหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะอุดมพร นะครับอ่าหน้ากากงอนะครับลงยาเงินนะครับพี่นะ อ่าลงยาน้ำเงินนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับอ่ารายการต่อมาเหรียญสร้างบารมีอายุยืนปีห้าเจ็ดนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับรุ่นนี้นะครับอ่า ออกในนามครับโรงเรียนพระเทพวิทยาคมนะครับอ่าวัดบ้านไร่นะครับอ่าหลวงพ่อคูณเสกนะครับอ่าหลวงพ่อคูณท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกครับแกะบล็อกได้สวยครับทำย้อนยุคได้เหมือนปีปีสามสิบกว่าเลยนะครับรุ่นนี้นะครับอ่าสวยเลยครับ อ่าผมแบ่งให้เหรียญละสี่ร้อยบาทครับ เหรียญอายุยืนหลวงพ่อคูณครับ อ่าวัดบ้านไร่ปีห้าเจ็ดนะครับรุ่นนี้นะพี่นะ หลวงพ่อคูณเสกครับ อ่าเหรียญสวยนะพี่นะ อ่าด้านอ่ารายการต่อมาครับอ่ารายการต่อมาครับผมมีลูกอมนะครับลูกอมเทียนชัยนะครับปีห้าหกนะครับลูกอมเทียนชัยเกษา นะครับข้าวสารหินรุ่นแรกของหลวงพ่อหวันท่านนะครับปีห้าหกหายากมากครับนานๆครั้งผมจะได้เข้ามาเลยพี่นะ อ่านานๆครั้งนะครับจะได้เข้ามาครับลูกอมเทียนชัยนะครับ บรรจุนะครับอ่าน้ำมนต์นะครับจีวรเกษาข้าวสารหินนะครับออกปีห้าเจ็ดนะพี่นะออกปีห้าเจ็ดครับลูกอมเทียนชัยหลวงพ่อวันมาพร้อมรูปภาพนะครับ อ่ามาพร้อมรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ อ่ามาพร้อมรูปเลี่ยมเดิมวัดนะครับ อ่าบรรจุนะครับข้าวสารหินนะครับอ่าข้าวสารแข็งเป็นหินแบบนี้นะครับ อ่าสวยครับแล้วก็มีเกศานะครับ อ่าลูกอมเทียนชัยหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับทางด้านเมตตามหานิยมครับป้องกันภัยดีนะพี่นะผมเปิดให้ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งให้ฟรีครับผมได้มาทั้งหมดนะครับสี่ลูกนะครับ ได้มาทั้งหมดสี่ลูกเท่านั้นนะครับลูกอมเทียนชัยนะพี่นะ รายการต่อมาครับหนุมานตำนานกระโดดได้ก้นช่อนะครับ รุ่นนี้สร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์นะครับหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นครับเนื้อทองแดงก้นช่อครับรันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะรุ่นนี้หลายๆท่านถามหานะครับหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นกรรมการนะครับรุ่นนี้จะไม่มีจำหน่ายนะครับเป็นรุ่นที่ถือว่าแจกกรรมการหรือว่าแจกผู้ช่วยงานพิธีปลุกเสกนะครับ อ่าผมแบ่งให้ครับ องค์ละ สามพัน บาทนะครับมีกล่องเดิมครบนะพี่นะหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยนะครับ อ่าต่อมานะครับเหรียญฉลุหลวงพ่อเงินปีสามเก้าครับอ่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีสามเก้า นะเหรียญนี้นะครับเปิดให้เหรียญละสองร้อยบาทนะครับ อ่าเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญฉลุนะครับ อ่าต่อมาครับ รุ่นล่าสุดนะครับที่นะครับอ่าออกในนามวัดจันทนารามครับที่มีการจัดสร้างครับเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับเหรียญตะเกียหลวงพ่อโมวัดจันทนารามย้อนยุคปีหกเจ็ดนะครับรุ่นล่าสุดเลยครับรุ่นครบรอบวันมรณะหลวงพ่อท่านนะครับที่ผ่านมาครับเป็นเหรียญที่นะครับอ่าออกในปีหกสิบเจ็ดครับรุ่นล่าสุดเลยนะครับ อ่ารันเลขอ่ารุ่นนี้นะครับจะมีตอกโค้ดนะครับอ่ามีตอกโค้ดนะพี่นะหลวงพ่อโมนะครับ อ่าหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับสามสิบ นะครับอ่าสามสิบสิงหาคมปีหกเจ็ดแบบนี้นะครับ อ่าเหรียญเนื้ออัปปากาตะเกียนะครับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนับว่าถือว่าใช้แทนนะครับเหรียญสองศูนย์ของท่านได้เลยนะครับซึ่งเหรียญสองศูนย์ของท่านนะครับสวยๆเล่นกัน สามถึงสี่พัน นะพี่นะ อ่าเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับด้านหลังเป็นหลังหลวงพ่อโมวัดจันทนารามครับ อ่าแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นลมดำนะพี่นะผมแบ่งให้เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหรียญตาเกียรุ่นล่าสุดนะครับย้อนยุคหลวงพ่อโมวัดจันทนารามครับ อ่ารายการต่อมาครับ อ่ารายการต่อมาเหรียญเม็ดกระดุมนะครับ อ่าหลวงพ่อโมเนื้ออัปปาก้าครับเหรียญนี้แบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับย้อนยุคสองศูนย์เหมือนกันครับ อ่าย้อนยุคสองศูนย์เหมือนกันนะพี่นะ เหรียญนี้ครับสวยเลยนะครับ อ่าหลวงพ่อโมวัดจันทนารามปีหกสิบเจ็ดครับรุ่นล่าสุดเลยนะพี่นะสองร้อยห้าสิบนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาเหรียญชินบัญชรมหาปราบครับเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ อ่าหมดแล้วหมดเลยครับชินบัญชรมหาปราบ ครับอ่ารุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับ อ่าสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์รันเลขกำกับชัดเจนทุกองค์ครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ผมแบ่งให้ครับเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะพี่นะ อ่าเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อ่าต่อมาครับยอดขุนพลนะครับหลังยันสิบทิศนะครับอ่าเป็นนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อสุพจน์นะครับสายเหนียวจังหวัดนครสวรรค์ปีห้าเก้าครับรุ่นนี้เป็นรุ่นนะครับถือว่ามีประสบการณ์เยอะมากครับ อ่าวัตถุมงคลหลวงพ่อสุพจน์ท่านนะครับถือว่านะครับมีประสบการณ์เยอะมากครับสายเหนียวที่คนนครสวรรค์รู้จักกันดีครับโดยเฉพาะตะกรุดของท่านนะครับเล่นกันดอกละหลายพันหลายหมื่นนะครับ อ่าสวยเลยพี่นะ อ่าองค์นี้ผมแบ่งให้ครับเหรียญละสองร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นครับเนื้อทองแดงรมดำมันปูครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์นครสวรรค์นะครับ รายการต่อมาครับผมได้ตะกรุดทางด้านมหาเสน่ห์มาครับของหลวงพ่อหอมครับอ่าจังหวัดนะครับสมุทรสงครามครับอ่าเป็นนะครับอ่าเป็นตะกรุดนะพี่นะตะกรุดโทนนะครับตะกรุดร้อยชู้นะครับอ่าเป็นตะกรุดนะครับอ่าตะกรุดนางจูงแบบนี้นะครับอ่าเป็นนะครับตะกรุดมนแม่กลองครับอ่าตะกรุดมนแม่กลองแบบนี้ผมเปิดให้ดอกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเปิดให้ดอกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมาครับ สมเด็จปกโพนะครับอ่าเก้าใบนะครับหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมปีห้าสองนะครับปีลึกเลยครับพี่นะ หาได้ยากครับ หาได้ยากมากครับปีห้าสองเสกในปีห้าสามครับปีห้าสองเป็นรุ่นนะครับสร้างเรือนไทยนะครับส่วนปีห้าสามเป็นรุ่นฉลองเรือนไทยครับเขาก็มาปลุกเสกพร้อมกันกับรุ่นฉลองเรือนไทยนะพี่นะ อ่าสวยเลยครับ ปกโพหลังพระแม่ธรณีนะครับบีบมวยผม นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตาราม นะครับรุ่นนี้จะเป็นยุคสมัยหลวงพ่อวิชัยครับรองเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามในสมัยนั้นเป็นผู้รวบรวมมวลสารครับ อ่าผมแบ่งให้ครับองค์ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาปกโพเก้าใบปีห้าเก้าครับ ปกโพเก้าใบปีห้าเก้าเหลือองค์สุดท้ายนะพี่นะ อ่าเก้าใบห้าเก้านะครับองค์ละเก้าร้อยบาทเท่านั้นหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ อ่าหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ อ่ารายการต่อมากำไรประสบการณ์นะครับกำไรสุดยอดประสบการณ์ครับอ่าก็มีประสบการณ์มากมายเลยครับรุ่นนี้นะพี่นะก็ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยครับเป็นกำไรเนื้ออัปปาก้าของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณท่านนะครับรุ่นนี้นะพี่นะอ่ากำไรนะครับอ่ากำไรประสบการณ์นะครับ อ่ามีประสบการณ์มากมายครับทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอ่าแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆนะครับรุ่นนี้นะครับผมเปิดให้นะครับวงละสองร้อยบาทนะครับ อ่าวงละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับกำไรข้อมือนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยดีนักแลครับ อ่ารายการต่อมานะครับ รายการต่อมาเหรียญหน้าโล่นะครับ ปีหกเจ็ดนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับรุ่นนี้นะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับเหรียญหน้าโล่นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับอ่าสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญครับเป็นเหรียญนะครับย้อนยุครุ่นล่าสุดนะครับที่ออกในนามวัดเดิมบางคงคารามครับผมเปิดให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเปิดให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ หน้าโล่นะครับ รายการต่อมาครับเหรียญมหาปราบหลวงพ่อรวยวัดมาตพุทธนะครับวันนี้ผมได้เนื้อชนวนลงยามาครับพี่นะผมจะมีเนื้อชนวนลงยาน้ำเงินนะครับอ่าลันเลขนะครับอ่าลันเลขแปดเก้าแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีเนื้อนะครับอ่าเนื้อซาตินนะครับลงยาน้ำเงินแบบนี้นะครับ อ่าเลขหกแปดนะครับเลขสวยทั้งนั้นนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับ เนื้อทองแดงนะครับอ่าเนื้อทองแดงซาตินนะครับ อ่าเลขหนึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ อ่าทองแดงซาตินธรรมดาไม่ลงยาครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเนื้อทองแดงเลขเก้าหก ครับหน้ากากครับเป็นหน้ากากเนื้อนะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับอ่าหน้ากากเป็นขออภัยครับหน้ากากทองขาวครับ อ่าหน้ากากทองขาวอัปปาก้านะครับ อ่าเลขเก้าหกแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับอ่าถ้าเป็นรายการลงยาแบบนี้เปิดให้ในราคาครับองค์ละสามร้อยบาทครับแต่เป็นซาตินแบบนี้เปิดให้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่าหลวงพ่อรวยวัดมาตพุทธนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดระยองนะพี่นะ สายเหนียวเมืองระยองนะครับต่อมาเลยนะครับเป็นปิดตานะครับกนกข้างสร้างบารมีหลวงพ่อวิชัยปีหกหก เนื้อดำใบลานแบบนี้เลยนะครับปีหกหกอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับอ่าโรยผงเจ้านะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาจะเป็นเนื้อสีฟ้านะครับผงเจ้าเหมือนกันนะครับแบบนี้ผมเปิดให้ องค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับรับคู่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รับคู่ห้าร้อยบาทนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้ผมก็จะมานะครับแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับเกจิยอดนิยมนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับอ่าเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ